ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ ไม่เจอกันนานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยว เรามาลุ้น เอ อาร์ SP กันซะหน่อย เพราะว่าตอนนี้ผมอะ ยังขาดสองตัวละครที่ผม ไม่มีนะครับ ก็คือกระจ้งนะครับ เปิดไม่ได้นะ ร้อยเกือบสองร้อยใบอะก็ยังไม่ได้นะทุกคนสวยมาก ส่วนน้อง Enmu SP ผมไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่า ดูแล้วน่าจะยันไม่พอ นะครับ แล้วก็ ยังรู้สึกว่า น้องน้องยังไม่จำเป็นนะตอนนี้สำหรับสำหรับผมนะ เออยังไม่ยังไม่โดดเด่นมากกับทีมที่ผมจะเล่นอะไรเงี้ย เพราะงั้นเนี่ยผมยังเล่นทีมถึกหรืออะไรอย่างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยไปหาน้องทีหลังก็ได้นะครับ ตอนนี้ เอ เอส อาร์ ผมก็ยังถือว่ามีเต็มอยู่ ยังได้ rate อยู่ อ่า ยังไม่ซีเรียส เดี๋ยวเก็บไป turn ไป turn รอบหน้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยไปหาตอมทีหลัง เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อของกันนะครับ แล้วก็มาลุ้นด้วย ของผมก็ซื้อไประดับหนึ่งแล้วนะครับเป็นของที่ใช้จำเป็นหลักๆด้วย ประมาณนี้ อืม สำหรับคนที่ได้น้องมาแล้วก็ดีใจด้วย เออสำหรับเรื่องกระจ้งเนี่ยผมว่ามันแปลกๆมากเลยนะ คือ ตอนแรก ตอนแรกผมว่ามันก็ไม่ได้ดูอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าพอไปเล่นสาย damage ดู เฮ้ยทำไม damage มันรุนแรงจัง ดูแบบ over มากเลย ตีที มันตีทีแบบ หลัก หลายหมื่นอะ ครึ่งแสนทุกคน บางทีตีแสนกว่าเลยผมงงมาก กระจงมันแรงอะไรขนาดนั้น ถ้าได้สักตัวใดตัวหนึ่งในสองตัวนี้เป็นตัวใหม่นี้ผมก็ดีใจนะ แต่ผมก็ไม่คาดหวังเนาะ ไปแต่สำหรับรอบนี้ไปเลยดีกว่านะทุกคน จื๊บ มีใครสุ่มได้ตัวละคร rate ตัวล่าสุดล่าล่าสุดบ้างแบบ ได้กระจง SP ได้ Enmu SP อะไรอย่างเงี้ยมีไหม ผมอยากรู้หน้าพี่เลน ไม่แปลกใจนะครับ หลักๆมีแต่ตัวเดิมๆของเดิมๆเนาะ ตัวใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีหรอก มันได้ยากนะครับ แล้วก็ของที่เหลือผมก็จะไปลงที่ อ่า ไอของที่คิดว่า เอ้ยน่ามันน่าจะแบบ จำเป็นก่อนนะครับ อืม อันนี้แล้วกันเนาะ ถามว่าอันนี้มันจำเป็นมากไหม ก็ไม่ขนาดนั้นนะ อืม แต่ว่าผมเอามาไว้เคลียร์ quest เฉยๆนะทุกคน quest แบบ อ่า พวกอะไรนะ quest guild อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้ส่ง quest ก็เลยไอ้นี่ไว้ ซูชิผมก็ลดไปเยอะมากเลยอะ อืม เพราะว่าผมใช้ซูชิแบบวันหนึ่งหลายร้อยนะ เกือบพันอะ เอาไว้ใช้แลกไอ้เนี่ย แลกไอ้โมจิอะ กิจกรรมอะ หมดไปเยอะเหมือนกันนะฮะ รอบนี้ อันนี้เท่าไหร่อะ จริงๆอันนี้ไม่ต้องหรอ ไม่ต้องก็ได้เนาะ เพราะว่ามัน เจดอะ ไปลงทุนกับไอ้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราต้องการ ต้องการหยก หยกแดง เยอะๆนะ <laughs> เพื่อไปสมทบทุนกับกิจกรรมรอบหน้าๆนะฮะ อืม โอ้ได้น้อยมากเลยอะ ดูแล้วไม่น่าจะคุ้มเลย ผมว่าไปซื้ออย่างอื่นคุ้มกว่านะ กิจกรรมตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีให้ตีละ หมดแล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยสำหรับกิจกรรมรอบนี้ และตอนนี้ก็คือร้านศาลเจ้าก็รีแล้วนะ อย่าลืมมาซื้อกันนะครับ สำหรับรอบหน้าเป็นเหมือนเดิมนะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก อืม อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะทุกคน ซื้อของได้ ใครมีของมีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยยันผมมีแค่นี้เนี่ย ผมก็เลยไม่กล้าเปิดนะครับ เพราะว่ามันน้อยมากๆ ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น เออ และอย่างตัวน้องก็ ผมยังไม่ได้รู้สึกว่าน้องเก่งขนาดนั้นไง ก็เลยแบบ เดี๋ยวก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันสลับได้ด้วยเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นเลือกตัวได้ด้วยเนาะ เนี่ยผมเปิดไปแค่เจ็ดใบเอง
恋に決まった掟などいらぬ。
เห็นไหม
心が赴くままに。
เจ็ดใบ
恋。
นิดเดียวเองนะทุกคน อืม ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันเลทหน้านะครับ ขอดองของก่อนละกันเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ